โยมนะ สปป.ลาวนะโยมนะ เราก็มาร่วมกันนะโยมนะ ร่วมกันนะ ติดผ้าป่าลอยฟ้าซื้อกระทง กระทงของวัดธัญผลราคาเดียวนะโยมนะ 40 บาทนะ แบงค์ 20 บาทสองใบ
ระวัง
แบงค์ 20 บาทสองใบนะโยมนะ ไปบูชาได้เลือกได้นะ ลอยเสร็จแล้วนะโยมนะ ลอยเสร็จแล้วก็ขอความร่วมมือ ขอความอนุเคราะห์นะโยมนะ อย่าไปแออัดกันในแพนะโยมนะ กลัวแพจะจม กลัวโป๊ะจะจมนะโยมนะ ก็ลอยเสร็จแล้วก็ไม่ต้องอยู่นานนะโยมนะ ขึ้นมานะ ขึ้นมาหาอะไรกิน มาสร้างบุญสร้างกุศล ติดผ้าป่ากันนะโยมนะ ติดผ้าป่ากัน เรียกว่าบุญบารมีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเองนะโยมนะ ได้มากได้น้อย ถ้า 100 บาทแจกหลวงพ่อทวด เนื้อว่านเนื้อผงไปนะโยมนะ เนื้อว่านเนื้อผง เนื้อรุ่นหลังเตารีดนะโยมนะ หมดแล้วหมดเลยจ้ะโยมนะ หมดแล้วหมดเลย เหลือ